I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
ถูกต้องของเราแล้วนะครับผม
เรามาดูนะครับตอนนี้ครับทีม
มาเลยครับ
ไวโซเจอทีมอะไรนะ
เดี๋ยวรู้จักครับ
เดี๋ยวรู้จักครับตอนนี้รอบ
ใช่เลยครับอยู่ในมือผมแล้วนะตอน
golden round แล้ว
ก็ได้ลาวครับ
นี้
ตอนแรกมันฟัง
ตอนแรกเดี๋ยวรู้จักนำก่อนครับบุก 4-0 ครับ
เป็นไม่ลง
โดนเป็นไม่ลองไวโซตีกลับไป 5-4 ครับ
จาก โอเค ขอบคุณทีมงานมากๆถูกต้อง
ตอนหลังเกมหลัง
เกมหลังก็ไวโซเดี๋ยวรู้จักชนะ 5-4 ครับก็คือเสมอ
นะเพราะนอกจากนะฮะว่าเราจะมีรางวัลแล้วเราก็มีผู้มอบ
อัน
เสมอกันอยู่
รางวัลด้วย
นี้เป็นโกลเด้นลาวครับ
golden round ครับเรามาดูถ่ายช็อตสำคัญนะครับ
บอกอีกนิดนึงค่ะนอกจากรางวัลหลักของเราแล้วเรายังมีรางวัล
golden round ประวัติศาสตร์เลย
ก็
พิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับผม
ทีมไวโซนะครับได้มีผู้เล่นนะครับ
นอกจากรางวัลหลักของเรา7 รางวัลแล้วนะครับในวันนี้เรายังมีในส่วนของ
จากอโมเทลนะสองคน
มี
รางวัล
มี
ปันสื่อครับ
พิเศษจาก
ปันเซอร์กับ
ต้องบอกเลย
เซนแถวสอง
เล่นแถวสองครับ
ว่าอันนี้เป็นสาหร่าย
ตัวคนที่สองนี่ใครอยากรู้จักมากเลย
อร่อยที่สุดในงานนี้แล้ว
คนสองนี่ ไม่รู้
ชื่อตัวละคร
นะฮะกับทางมาชิตะของเรานั่นเอง
เหมือนกันครับชื่ออะไร
ชื่
นะหอมกรอบเข้มข้นรสเด็ดกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้เรากินแล้วอร่อยสุด
อสตอรี่อัพใช่ป่ะ
มีแบบโลโก้
เอามาดูครับ
หล่อมากทีเดียว
ๆใช่แล้ว
เราไม่ได้สนใจสาหร่ายแล้วเราสนใจพรีเซนเตอร์
เฮ้ยคุณ ช่วยสนใจสาหร่ายกันนิดนึง
เขาอาจจะเอาสาหร่ายปาหัวเรา
ใช่ไหม
เอาหายแล้ว
ค่ะก็วันนี้นะคะทางมาชิตะนะคะก็
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้
สนับสนุนรางวัลพิเศษเป็น gift set จากทางมาชิตะมอบให้กับผู้ที่จะชนะรางวัลทุกคนในวันนี้นอกจากนี้ไม่ได้ให้แต่คอสเพลเยอร์อย่าง
สกอตนะครับนี่สกอตผมหน้าสกอตเรานะครับ
คณะกรรมการเราได้ด้วย
เดียว ให้คณะกรรมการกลับเอานำกลับไปทำที่
เรียกว่าช็อตประวัติศาสตร์เลยครับวันนี้ golden round แล้ว
ครับผมคณะกรรมการจะได้มาชิตะนะฮะกลับไปทานกันแบบว่าอร่อยรสเลยทีเดียว
มือสไนนะครับของไวโซนะครับ กดนะครับมุดกดนะครับ
นะที่คณะกรรมการบอกว่า เอาให้ผม
รอ
ฝั่งนู้นผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
เขารอการประกาศอยู่ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่แล้วนะครับผมซึ่ง
แต่วันนี้ก็ชนะแอคคอมพีทมาได้ก็ถือว่าน่าจับตามองมากครับ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวขอโทษนิดนึงว่าวันนี้เป็นวันที่2แล้วซึ่งเป็นวันสุดท้ายของงานนี้ด้วยที่ MOL ของเรา
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ก็รอครับรอ standby กำลังก็เริ่มแล้ว
นะครับ เมื่อวานนี้เราก็มีในส่วนของการแสดง
showcase
แล้ว golden round
จากเหล่าน้องๆคอสเพลย์
ใช่แล้ว
บอกโอ้ยบอกได้เลยว่า
ผมมาถ่ายฝั่งไวโซนะครับ
อลังการดาวและดวง
ได้รับนะครับเป็นฝั่งรับนะครับ
เมื่อวานมาทาง action
ใช่
บูลังค่ะมี
โอ้ย
win สำคัญครับปิดได้หรือ
เต้นรำบน
สุดๆเลยทีเดียวนะครับผมแบบคือเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นนะคน
เปล่า
แน่นอนค่ะ
นะครับและยิ่งงานนี้นะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเปิดต้องบอกว่าเปิดศักราชใหม่กันเลยทีเดียว
จอที่ 3จอที่3 ได้ครับฝั่งซ้ายนะครับจอที่3 เป็นจอของเซนแถว 2นะครับ
เป็นงาน ประกวดครั้งแรกในของปีนี้เปิดต้นปีเลย
ใช่แล้วนะครับและเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วย
ใช่แล้วเวทีอลังการมากจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ก็สำหรับตอนนี้นะคะใครๆที่อยู่รอบๆนะคะแล้ว
อันนี้ดูเชิงกันอยู่ครับ win สุดท้ายสำคัญมากครับ
อยากรู้นะคะว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะสามารถมา
ฝั่งไวโซนะครับเลือกที่จะ
นั่งตรงสแตนตรงนี้ได้เลยนะคะ
คุมทางด้านขวาแน่นนะครับตอนนี้
ครับผมตอนนี้นะครับขอเชิญนะครับผมน้องๆเพื่อนๆนะคอสเพลย์ของเรา
คุมทางด้านแพ็คเหล็กนะครับตอนนี้แพ็คเหล็ก 4เลยครับ
ใช่แล้ว
นะครับมา
เดาทางว่าฝั่ง
อยู่จับจองที่นั่งกันหน้าเวทีได้เลยนะครับ
เดี๋ยวรู้จักจะตีทางห้องเหล็กแน่นอนครับสำหรับวินนี้
นะคะว่าวันนี้ใครจะได้เป็นสุดยอดนะคะจากของเวที MLSK ของเราที่นี่
ถูกต้องนะครับใครที่แทงข้างไหนไว้นะครับก็สามารถไปกด
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
แถวนี้เขามีตำรวจนะคุณ
อ๋อเอามือสไนห้อยซ้ายไปคนเดียวครับ
ผมพูดล้อเล่นนะฮะอย่ามาจับผมนะครับผมไม่รู้เรื่อง
ฝั่งไวโซนะครับ
โอเค นะครับผมตอนนี้นะใครที่เชียร์คนไหนนะครับก็ส่งเสียงเชียร์
เป็นงานหนักของมูดกดเลยครับ
มาเป็นกำลังใจหน้าเวทีได้เลย
ดังๆให้กับ ถูกต้องนะครับและ
เพราะว่าเราจะประกาศผลแล้ว
ใช่แล้วนะครับและในวันนี้นะครับเราก็มีผู้มอบรางวัลกิตติมศักดิ์ด้วยใช่
ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้1 นาทีครึ่ง
ใช่
ไหมครับ
ครับยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยตอนนี้
แล้วค่ะเป็นใครคะ
นะครับผมในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณทัชทัศน์
เป็นวินสำคัญของฝั่งแดงนะครับ
เท่าทวงศ์นะครับผม
ค่ะตำแหน่ง Senior Vice President Business Development นะคะบริษัท Mall Access Portal จำกัดนะคะ
ว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่า
ขึ้นมาบนเวทีของเรานะคะเพื่อมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวด
เอาตอนนี้ครับเริ่มมีปะทะกันแล้วครับ
MOL Let's Play Cosplay Contest ของเราในวันนี้ค่ะ
เอาแล้วครับตอนนี้
ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
เรียบร้อยครับฝั่งน้ำเงินขึ้นนะตีไปก่อน1 คนครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
น้ำเงินครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
เก็บ2เก็บ3แล้วครับเรียบร้อยครับเหลือคนเดียวครับตอนนี้ฝั่งแดงครับ
ครับ ผมหน้าตาหล่อสู้พี่เขาได้ไหมครับ
ไม่เป็นไร
ทำได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยจบไปครับ
ถือว่าผ่าน
อ๋อโอเคขอโทษนะเราเล่น
จบวินนะครับสำหรับโกลเด้นลาวนะครับ
โอเคครับวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ได้
เจอศึกหนักครับ
โอเคแพ้เล็กแพ้ห้องเหล็กแล้วเดาทางถูกนะครับตรงนี้จบไปนะครับ
ดู การแข่งขันคอสเพลย์แล้ว ครับผมต้องบอกว่าแต่ละท่านนี่
ฟังสัมภาษณ์หนะครับรู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะครับ
การมากไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดแล้วก็การแสดง
เก็บไป2 คิวเลยครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะก็ จะบอกว่าผลรางวัลอยู่ในมือผมแล้วด้วย
โอ้โห เก็บไป 2 คิวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะก็คงจะต้องแบบว่าขอเชิญ คุณให้กับคุณเอฟนะครับ
ทีมไวโซนะครับได้เข้ารอบต่อไปนะครับ
ผู้มอบรางวัลให้กับพวกเขาเลยละกันเนาะ
มาเจอกับทีมดีโอลูชั่นครับ
โอเค